ไฮไลท์รายการลายกนกวันนี้ เราจะได้รู้จักชีวิตที่น่าเหลือเชื่อของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่เคยมีศรัทธาในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่กลับต้องเข้ามาผูกพัน โดยเริ่มต้นจากความฝัน พาให้เขาต้องไปในที่ต่างๆ ได้พบกับสิ่งลี้ลับ คนรอบตัวถูกผีเข้า เพื่อเชื่อมให้เขาทำภารกิจ ทั้งการนำแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำและต้องไปพิษณุโลกครั้งแรกตามความฝัน จนได้พบกับเจ้าอาวาสที่ฝันตรงเช่นเดียวกับเขา ก่อนที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างพระพลาหทัยนเรศในเวลาต่อมา จนหลายคนขนานนามให้เขาเป็นคนฟ้าลิขิต บททดสอบใหญ่ของคุณหนุ่มกำลังถาโถมเข้ามา คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้อย่างเขา จึงต้องลองเดินทางมาที่วัดวังยายฉิมจังหวัดนครนายก เพื่อมาพิสูจน์เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา
แล้วก็เลยมากราบนมัสการท่าน รองเจ้าวาดเจ้าวาดอยู่ตอนนั้น
อืม
ชื่อว่าหลวงพี่เสานะฮะท่านแรกที่ผมเจอแล้วก็
ค่ะ
เลยถามท่านว่าเนี่ยมีแม่ตะเคียนหาผมที่บ้านที่โรงแรมเนี่ยก็เล่าให้ท่านฟังว่าเขามาสิงร่างแม่ครัวนะแล้วก็ถึงเวลาแล้วเนี่ยที่เขาอยากจะขึ้นมาจากน้ำ ให้ผมเนี่ยมาช่วยที แต่ผมยังไม่รู้เรื่องราวเลยว่าที่นี่เป็นยังไงมีแม่ตะเคียนจริงไหมเป็นยังไงหลวงพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืม
ค่ะ
หลวงพ่อแกฟังแกก็ตกใจ บอกโอ้โยมเหรอเนี่ย ความจริงแล้วหลวงพ่อเนี่ย ฝันไว้มานานแล้ว
อืม
เรื่องเนี่ย
เออ
แต่ยังหาคนเอาขึ้นไม่ได้สักทีหนึ่ง มีอยู่คืนหนึ่ง
เออ
นะฮะหลวงพ่อแกก็บอกแกนอนหลับอยู่ เพราะวัดบางยายฉิมวัดแห่งเนี้ยจะมีเมรุเผาศพพี่หนูก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วก็ญาติโยมเนี่ยชอบเอาศพมาเก็บกลางคืน เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เรียกหลวงพ่อให้โยนกุญแจไขประตูให้
อืม
แล้วมาอยู่คืนหนึ่งประมาณเที่ยงคืน แกบอกว่าแกนอนอยู่ที่กุฏิ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีเนี่ยมีผู้หญิงเนี่ยมายืนอยู่หน้าต่างแกอยู่ชั้นสอง หลวงพ่อหลวงพ่อตะโกนเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อแกก็อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยว โยนกุญแจไปให้นะเอาศพมาเก็บใช่ไหมเพราะทุกคืนเป็นอย่างนี้ประจำ
ค่ะ
คนจะเอาศพมาเก็บ
อืม
ปรากฏว่าแกไม่กล้าโยน ผู้หญิงที่แกเห็นเนี่ย เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
อืม
ผิวพรรณสีเหลือง
อืม
ขาลอยไม่ติดพื้น
ใช่เพราะหลวงพ่ออยู่ชั้นสอง
อืม
ถูกไหม
ใช่
เออ
ขาลอยไม่ติดพื้น พ่อก็ตกใจ บอกเฮ้ย
ไม่ใช่คนละ
โยมเป็นใครอ่ะ พ่อก็ถาม โยมเป็นใครอ่ะ
คุยกันด้วย
คุยเลยฮะ โยมเป็นใครอ่ะบอกว่าฉันเป็นแม่ตะเคียน ฉันอยู่ท้ายน้ำตรงนี้ ถึงเวลาแล้วเนี่ยฉันต้องขึ้นมาช่วยวัดช่วยวา หาคนเนี่ยมาเอาฉันขึ้นไปหน่อย หลวงพ่อก็ตกใจแล้ว แม่ตะเคียนอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม
ท้องน้ำต้องเยอะแยะวังในฉิมเนี่ยยาวจะตายไป
อืมอืม
แล้วอาตมาจะรู้ได้ไงว่าแม่ตะเคียนอยู่ที่ไหน
อืม
หลวงพ่อเอาง่ายๆหลวงพ่อจุดธูป16 ดอกแล้ววิ่งไปท้ายน้ำหลวงพ่ออยากปักธูปตรงไหนอ่ะฉันอยู่ตรงนั้น
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้เดินนำธูปไปปักไว้ณจุดหนึ่งริมคลองวังยายฉิมด้านหลังวัด และวันถัดมาให้ชาวบ้านลองลงไปดูก็พบบางส่วนของแม่ตะเคียนจริงๆ
นี่ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ
บริเวณตรงนี้เลยฮะ
วัดวังยายฉิมนะฮะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือคลองอะไรนะคลองอะไรนะ
คลองคลองวังยายฉิม
คลองวังยายฉิมครับ
คลองวังยายฉิม
ค่ะ
ตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ นั่นฮะ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยปรึกษากันบอกว่าโอเคในเมื่อเป็นเหตุการณ์ซึ่ง
คล้ายกันเหมือนกัน
คล้ายกันฝันเหมือนกันมีความต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็เลยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการจะขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เอาล่ะผมขอ ภาวนาตัวแล้วกัน จะหาทางช่วยเอาแม่ตะเคียนขึ้น
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าคิดในใจอีกทางนึงว่าเอ้ยหรือนี่เป็นบททดสอบบทหนึ่ง ซึ่งจากพิษณุโลก
อ๋อ
ที่พระนเรศวรเนี่ยคงอาจจะมอบบทเรียนบทนี้ให้เราศึกษาดูในการอัญเชิญแม่ตะเคียนเพื่อที่จะเป็นบทเรียนที่จะสานต่อก้าวต่อไปในการ
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างพระบรมรูปท่าน
แต่ตอนนั้นยังดูเชื่อมต่อกันไม่ได้เลยนะ
ยังไม่ได้เลยครับ
ยังงงๆอยู่
ยังงงๆอยู่เลยนะจากพระนเรศวรแล้วก็
ใช่
ค่ะมาแม่
มา
มาที่นี่ครับ
ตะเคียน
แม่ตะเคียนแล้วพอพี่หนุ่มได้มาตรงบริเวณเนี้ยริมคลองวังยายฉิมแล้วเนี่ย เห็นส่วนหนึ่งส่วนใดของต้นตะเคียนไหมฮะ
ไม่เห็นเลยครับเห็นอย่างนี้เลยครับตอนนั้นน้ำก็เยอะกว่านิดหนึ่งครับประมาณนี้ครับเยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็
แต่ไม่เห็นส่วนหนึ่งส่วนใดของแม่ต้นตะเคียนโผล่เลย
ไม่มีเลยเป็นลักษณะแบบนี้เลยเหมือนในนี้เลยครับไม่เห็นเลย
อื
เห็นแต่แนวที่หลวงพ่อปักเอาไว้
ม ค่ะ
ผมก็เลยก็ เอาทีมงานมาช่วยกันเอาพวกผู้ใหญ่บ้านเอาพวกคนงานเนี่ยมาช่วยกันดูว่า
ค่ะ
แม่อยู่ตรงไหนหาร่างแม่ก่อนหาเหล็กหาไม้ยาวๆ
ค่ะ
ต้องมาหยั่งดูก่อนว่าแม่อยู่ตรงไหน หลักการหยั่งเนี่ยเวลาเคาะเนี่ยถ้าโดนเหล็กโดนไม้จะดังป๊อกป๊อกป๊อกใช่ไหมผมก็เลยเอาไม้แทงไปก่อน
อ๋อ ค่ะ
พอแทงไปป๊อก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 อ้อโอเคอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อุ้ยใกล้ๆเองนี่
ริมตลิ่งนี่เลยเหรอคะ
เจอเลยริมนี่เลย
ใกล้กับที่หลวงพ่อจุดธูปมาปักเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้นี่งานหมูมากสบายมาก ผมก็เลยว่าโอเคนั้นเราก็ไปเช่าแมคโครดีกว่าหาแมคโครมาคันหนึ่งเพื่อที่จะขุ
ค่ะ
ไม่น่ามีปัญหาละก็ยกขึ้นมา
ดดูร่างไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่แล้วก็เอาแมคโครมาโอเคป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ตรงนี้นะ
อืม
แมคโครจ้วงเลยเพื่อจะหาร่างท่าน
ค่ะ
เจอไหมฮะ
พอจ้วงไปสุดปุ๊บ ขึ้นมามีแต่ดิน
อ้าว
ไม่มีแม่ตะเคียน
ทั้งที่มันมีเสียงป๊อกป๊อกตอนเราเคาะ
ใช่ ไม่มีแม่ตะเคียน
ค่ะ
เฮ้ย พวกผู้ใหญ่พวกชาวบ้านเขางงหายไปได้ยังไงแล้วก็แทงอีกไม่มีจริงแต่เอื้อมไปอีกหน่อยหนึ่งอะป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ตรงนู้น
เอ้า
อยู่ใกล้ไปอีกหน่อยหนึ่งอีกเมตรหนึ่ง
ก็ไม่มีปัญหานะ
ก็จ้วงไปอีก ปุ๊บ ก็ไม่เจออีก
เออ
ตอนนั้นที่ผมลงไปเนี่ยมันหาก็ไม่เจอแล้ว มันประมาณ20 วัน ผมก็จะกลับเอาลูกน้องกลับ เดี๋ยวผมขอก่อนเดี๋ยวผมลองเสี่ยงทายดูก่อนว่า ถ้า มี อะไรดีๆก็จุดธูปก็ลงไปปุ๊บ จากน้ำเย็นเป็นน้ำอุ่นหมดเลย แล้วผมก็ยืนชี้ว่า ตรงเนี้ย ตรงนี้แม่ตะเคียนแน่นอน แล้วเอาดินถมได้เลย แล้วผมถมดินไม่มีทับต้นตะเคียนสักนิดเดียว เฉพาะบริเวณน้ำอุ่น ถ้าเลยจากน้ำอุ่นไปแล้วอย่าไปยืนน้ำเย็นทนไม่ไหวไม่เกิน20 นาทีขึ้นตะคริวกิน
ปรากฏว่าแม่โคเดินไปกลางคลองอยู่กลางคลองเลยครับ แล้วจ้วงถึงจะเจอ พอถึงเวลาปุ๊บวันที่12 กุมภา ผมก็เอาเชือกร้อยแล้วก็ดึงขึ้น
สบาย
ปรากฏว่า ดึงไม่ขึ้น
อ้าว
อืม
ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น
ล้อมเชือกหมดแล้ว
หมดแล้ว
มีแมคโครเตรียมยกเรียบร้อย
ยกแล้วดึงไม่ขึ้นที่แรกไม่คิดว่าน่าจะหาที่วางง่าย
อืม
แต่เวลาการอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมาแล้วเนี่ยไปวางกับพื้นวางอะไรไม่มีแท่นรองรับ
อืมอืม
มันไม่สมควรผมเพิ่งรู้อ๋อมันไม่สมควร
ค่ะ
อ๋อแม่นี่สอนเราเหรอเนี่ย การเตรียมความพร้อม
อ่า
ในการทำงานในการอัญเชิญแม่ขึ้นมาเราต้องมีพร้อมทั้งสถานที่ ทั้งแท่นวางประทับให้มัน
ค่ะ
เรียบร้อยซะก่อนคือเขาสอนผมเบื้องต้น
เอาล่ะครับ คุณหนุ่มกำลังค่อยๆได้รับบทเรียน บททดสอบทีละขั้น เขาจะนำแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำได้อย่างไร และเรื่องราวที่นี่จะเชื่อมโยงกับการสร้างพระพลาหทัยนเรศที่จังหวัดพิษณุโลกได้ยังไง ต้องติดตามช่วงหน้าครับ กลับมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวของคนฟ้าลิขิต นิมิตหทัยนเรศ ระหว่างที่คุณหนุ่มยังคงมืดมนหนทางในการสร้างพระพลาหทัยนเรศที่พิษณุโลกนั้น ก็มาพบกับเรื่องราวของสิ่งลี้ลับ ที่ทำให้เขาจะต้องเป็นคนนำแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำ แต่ท่ามกลางการขัดแย้งของกรรมการวัดทำอย่างไร คุณหนุ่มก็ไม่สามารถนำแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำได้ เขาจึงค่อยๆ รวบรวมความสามัคคีของคนในพื้นที่ จนกระทั่งในที่สุด
ผมจะใช้หลักวิทยาศาสตร์คือว่า ต่อไปเราจะถมดินรอบแม่
อืม
ดูดน้ำออกขุดให้เห็นร่างแม่แท้จริง
ค่ะ
ห้ามร่างทรงห้ามอะไรมายุ่ง
อืม
แม่อยู่ตรงไหนดูดน้ำออกให้หมด ให้แม่ลอยขึ้นอยู่บนดินเลยไม่มีน้ำเลย
อืม อืม
ทุกคนโอเคไหมเราจะใช้คุยกันเรื่องหลักของวิทยาศาสตร์ต้นบอกโอเคทำตามนี้เห็นด้วย ก็ขุดดินทั้งหมดเนี่ย ถมแม่รอบดูดน้ำออกดูดน้ำออก
จนเห็น
จนเห็นร่างโอ้เข้าใจแล้วทำไมถึงเชิญแม่ไม่ขึ้น ครึ่งหนึ่งของแม่ปัก
อยู่ในดิน
อยู่ในดินอีกฝั่งนู้น ของเจ้าของที่อีกฝั่งนู้น
อ๋อ อ๋อ
ผมเลยบอกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันมีปัญหาคือตรงนี้โอเคนะ เราก็ จะทำการ ขุด
ขุด
ไปถึงตรงนู้นด้วย
ต่อกัน นู้นเลย แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ทุกวันที่ผมมาเนี่ยก็จะมีคนมาดูเยอะแยะใช่ไหมก่อนที่จะดูดน้ำหมด เห็นร่างแม่หมดชัดๆเนี่ย เวลาแม่เขาสื่อสารกับผมเนี่ยเขาจะใช้วิธีเดียวคือวิธีการเข้าร่าง
เข้าร่าง
ชาวบ้านหรือคนใครก็ได้ที่อยู่ตรงนั้น แล้วเดินมาคุยมาสอนงานผม
อย่างนี้เลยเหรอฮะ
แล้วอยู่ดีแกก็เข้าร่างอย่างเช่นวันนั้นเห็นเจ้าของร้านเสริมสวยร้านหนึ่งเขาก็มาดูไม่รู้อีหน่วยเนี่ยอยู่ดีเข้าร่างเขา ก็เดินมาหาผมเลยนะ
บอกว่า
นี่แม่ตะเคียนนะลูก นี่แม่เองนะ บอกอ้าว แม่ยืมร่างเขาแป๊บนึง แม่จะอธิบายการทำงานให้ฟัง ร่างแม่ยาวลึกมากนะ ช่วงปลายแม่อ่อน ลูกต้องขุดค่อยๆแทะค่อยๆเบาๆเดี๋ยวร่างแม่จะหัก
อืม อืม
ต้องใช้ความระมัดระวัง นิดนึง
อืม
อย่างนู้นอย่างนี้แกจะคอยมาบอกเป็นขั้นเป็นตอน ทุกครั้ง แล้วก็พอเวลาขุดร่างแม่เสร็จปุ๊บ แกก็มาเข้าร่างอีกคนคนหนึ่งอีกเนี่ยเข้าไปเข้ามาเรื่อยแล้วเดินมาหาผมบอกอันนี้แม่ตะเคียนนะ ลูก พบร่างแม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% แล้ว ต่อไปนี้ลูกจะเอาแม่ขึ้นไปบนฝั่ง ลูกต้องไปหาชายชุดขาวมาอัญเชิญแม่ ลูกไม่สามารถอัญเชิญได้ ไม่ได้ต้องเป็นชายชุดขาว
ชายชุดขาว
เขาบอกว่าชายชุดขาวคือใครอ่ะแล้วพอเอิญปุ๊บ แม่ตะเคียนเนี่ย ท่านก็เลยไปเข้าเหมือนในนิมิตเนี่ย อาจารย์ชื่ออาจารย์แปะบางกรวย
ค่ะ
อยู่ที่นนทบุรี
บุรี
เหมือนแกบอกแกนั่งสมาธิอยู่ แล้วอยู่ดีก็มีแม่ตะเคียนมาหาแก
อืม
เขาบอกว่าแม่อยู่ที่วัดวังยายฉิม ไปช่วย คนทางนู้นเอาชั้นขึ้นหน่อย
หมายถึงว่า
แม่
คุณแป๊ะบางกรวยก็มาที่นี่
บางกรวย มาเล่าให้ฟัง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าแกนั่งสมาธิอยู่แล้วก็แกได้พบว่ามีแม่เขาไปหาแม่ตะเคียนมาหา
ซึ่งคุณหนุ่มไม่เคยรู้จักกับคนนี้เลย
ไม่รู้จักเลยแล้วเสร็จแล้วหลังจากคือแม่เขาให้2ข้อคือข้อแรกก็คือว่า ต้องเอาชายชุดขาวเป็นคนอัญเชิญ
อืม
ค่ะ
อันที่2ก็คือ ต้องเอาฉันขึ้นข้างขึ้นเท่านั้น
ข้างขึ้น
กำหนดวันมา
กำหนด 2วันแล้วบอกว่าวันและเวลาเนี่ยให้ถามชายชุดขาว
ค่ะ
เขาให้คนกำหนดเองว่าจะขึ้นเมื่อไหร่
อืม อืมอืม
ก็เลยให้อาจารย์แปะเขาดูฤกษ์ให้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ พอทราบได้ว่าขึ้นวันที่6 มีนา 2554 วันนั้น
6 มีนา
ก็คือวัน
ก็คือวันนี้
นี้
เออ
วันที่เราบันทึกเทป
คือวันที่ 6 มีนาคือวันเกิดแม่พอดีเลย
เออ
อ๋อนี่พี่หนุ่มตั้งใจนัดเรามาวันนี้ป่ะคะเนี่ย
ไม่ได้นัดครับต้องถามโปรดิวเซอร์ครับ
อ๋อเหรอ
นัดมาวันนี้เลย
โปรดิวเซอร์รู้ไหม
ไม่รู้เรื่องโปรดิวเซอร์มันไม่ได้มานัดไปอ๋อที่ตรงกันเลยบังเอิญเลย
โดยบังเอิญเลยครับ
อื
ผมก็เพิ่งทราบผมเพิ่งนึกได้
ม
พอมาถึงที่นี่เหมือนกัน
6 มีนา
เพราะชาวบ้านเขาบอก
วันนี้
วันเกิดแม่พอดีเลย
เออ
9 ปี
แล้ว เวลากี่โมงฮะ
ก็คือท่านบอกว่าจะเอาขึ้นตอนประมาณบ่ายโมง เป็นราชาฤกษ์
ราชาฤกษ์
บ่ายโมง แม่เขาบอกตรงนั้นพอผมรู้ฤกษ์งามยามดีแล้วผมก็เลยไปบอกทางกรรมการวัด บอกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแม่ตะเคียนขึ้นกันในวันที่6
ค่ะ
มีนาเวลาบ่ายโมงครึ่ง พออาจารย์แปะมาเนี่ยก็ต้องรู้ว่าวิธีการจัดบวงสรวงเทพเทวามีความสำคัญ
จัดใหญ่เลย ค่ะ
ในการอัญเชิญ ท่านขึ้น มาสถิตเนี่ยมันมีเลิกผานาทีเลิกยามที่สำคัญ
เอาละฮะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นครับ
ทีนี้พอขึ้นตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่หนุ่มพาไปดูท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ไปดู
จากบริเวณที่เอาต้นของแม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไป ไว้อยู่ที่ตรง
จุดที่อยู่ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
บริเวณที่พี่หนุ่มขนหัวลุก3 ครั้ง
ใช่ใช่
ค่ะ
อยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปเลยนะฮะ
ครับ ครับครับครับ
ป่ะ
เชิญเลยครับ
ครับครับ
สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ ก่อนที่จะนำแม่ตะเคียนขึ้นมานั้น โดยที่ยังไม่รู้ความยาวที่แท้จริงของแม่ที่ฝังอยู่ในดิน แต่คุณหนุ่มรู้สึกได้ว่าจะต้องนำแม่ตะเคียนมาไว้ตรงมุมนี้ข้างกำแพงของวัด แล้วเมื่อถึงวันที่นำแม่ตะเคียนขึ้นมาสำเร็จนำแม่มาตรงจุดนี้ปรากฏว่า ความยาวของแม่ตะเคียนมีขนาดพอดี ระหว่างต้นไม้ใหญ่ทั้งสองต้นที่อยู่มาเก่าแก่ วางได้โดยไม่ต้องตัดอะไรออกเลย
ก่อนที่แม่จะขึ้นจากน้ำครับสิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมเห็นว่าเนี่ย แม่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งผมก็เลยบอกแม่ตะเคียนครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยแม่ตะเคียนจะขึ้นจากน้ำแล้ว
อืม
ตอนนี้ผู้คนศรัทธาแม่เยอะ แต่แม่ต้องทำการตลาดหรือ marketing
อืม
แม่อาจจะไม่รู้จัก
อืม
ผมจะบอกแม่ว่าแม่ต้องให้หวยผม
อืม
ล่วงหน้าก่อนที่แม่จะขึ้น ถ้าแม่ให้หวยผมแล้วผมถูกหวยแล้วผมบอกคนอื่นถูกหวยด้วยเนี่ยวันที่แม่ขึ้นเนี่ยคนจะมานับพันคนที่วัดนี้
อืม
จะมาเยอะมากแม่ต้องให้หวยผม
อย่างนี้เลยนะ
แล้วถ้าแม่ให้หวยผมเนี่ยขอความกรุณาว่าอย่ามาใบ้คำ ให้บอกตรงๆผมตีเลขไม่เป็นหลังจากนั้นประมาณสัก 2-3 วัน แม่มาเข้าฝันผม
นี่เป็นครั้งแรกเลยว่าได้ใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
ปกติแม่ไม่เคยเข้าฝันคุณหนุ่มเลย
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย เอากระดาษสีขาวอันหนึ่งมาวางบนโต๊ะ แต่มือเนี่ยโอ้โหสวยมากเหมือนนางนรคดีเหมือนแบบหญิงโบราณเนี่ยนิ้วยาวสวยมากเลยฮะ
ค่ะ
ไม่เห็นตัวท่านใช่ไหม
มีกำไล ไม่เห็นตัวเห็นแค่แขนแค่นี้
เห็นแต่มืออ๋อ
มีอุปกรณ์กำไลรู้ว่าเป็นคนในวังคนโบราณอะไรเงี้ยชุดไทยไม่เห็นแค่นี้แค่แขน
ชุดไทยแน่
จับดินสอ ดำๆมันถ่านอะไรดำๆเขียน97
ค่ะ
อืม
ให้ผมเห็นชัดๆเลย97
อืม
แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา อ๋อแม่มาให้แล้ว97ชัดเจนมากเลยแม่ขอบคุณมาก ผมก็เลยไปบอกคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนั้นอะไรเงี้ย
คุณหนุ่มไม่เก็บไว้คนเดียวเลย
ไม่เก็บต้องบอกครับเพราะ
บอกเลยเพราะคุณหนุ่มบอกกับแม่แล้ว
เพราะเป็นหลัก marketing
ต้องเป็นการหลักการตลาด
จะกระจายโชค
กระจาย
ต้อง
นี้ให้
ข้อมูล
กระจายโชคนี้
คนอื่นเพื่อความเลื่อมใสศรัทธาในตัวแม่
ใครเชื่อก็ได้โชคไปใครไม่เชื่อก็เรื่องของเขา
แล้วตอนแรกเรามีการกลัวไหมว่า มันจะถูกหรือมันจะไม่ถูกตอนที่เราไปบอกคนอื่น
ใช่
ไม่กลัวแล้วเพราะว่าสิ่งที่ได้ก็คือแม่เขาได้
มั่นใจเลย
มั่นใจว่าแม่เขาต้องได้ความศรัทธา
เพราะในฝันนี่ชัดมากเลยนะ
โอ้มันชัดมากแล้วบอกไม่กี่วันแม่มาเลยฮะ
ค่ะ
แล้วพอบอกกระจายข่าวนี้ไป ปรากฏว่า
โอ้โหคนถูกเยอะมากในตลาดก็คือฮาวัน
ถูกเลย
เวลาที่แม่จะขึ้นเนี่ยคนมารอเต็มเลย พร้อมกระป๋องแป้งพร้อมผ้าสามสีพร้อมอะไร อุปกรณ์ครบมือเลยฮะ
เออ
ที่จะมาขอโชคขอลาภโอ้โหมากันจากทะเบียนกรุงเทพต่างจังหวัดมาจอดกันเต็มเลย
แต่คุณหนุ่มเนี่ย ขอเลขจากแม่เนี่ยครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวครับขอครั้งเดียวเพราะว่าคิดว่ามัน
ครั้งเดียว
เพื่อช่วยแม่ด้วยในการตลาด
ก็ช่วยประชาสัมพันธ์
คือเราไม่ได้มาด้านนี้ด้วยไม่ใช่ว่าขอทุกงวด
ไม่ได้มาวันนี้ ใช่เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องโชคลาภมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญคน
ค่ะ
อืม
สะสม ไม่ใช่ว่าอยู่ดี เขาให้ซื้อเลขนี้แล้วจะถูกจะรวยทุกคน
อืมอืม
มันแล้วแต่บางคนเนี่ยผมให้เลขไปนะ97เขายังลืมซื้อเลยแต่แล้วเนี่ย เวลาต่อมานี้ผมก็เลยบอกแม่ว่าถ้าแม่มีขาดหรืออะไรให้มาบอกผมนะ
อืม
ผมยินดีที่ยังจะดูแลแม่ต่อนะแม่ขึ้นมาแล้วไม่ใช่ว่าเอาขึ้นแม่ขึ้นจากน้ำแล้วเราแยกย้ายกันไปไม่ใช่
อืมอืม
ก็ยังดูแลแม่ต่อใช่ไหมฮะมีอะไรเขาขอให้มาบอกแล้วกัน
แต่
แล้วต่อมาแม่ก็เริ่มมา เข้าฝันผม
อ่า
หลังจากนั้นแล้ว
ทีนี้ในฝันเนื้อหาเป็นยังไงฮะต้องการอะไรอีกฮะ
คือแม่ก็มาบอกความต้องการแต่ที่สังเกตแล้วเนี่ย หลายๆคนบอกว่าฝันถึงแม่ตะเคียนต้องเห็นเป็นผู้หญิงชุดไทยเป็นนางรำเป็นอะไรแต่ผมต่างจากทุกคนเลย
ก็อ้าวเห็นเป็นอะไรฮะ
ผมเห็นเป็นขอนไม้ต้นเนี่ยครับ
อ๋อ
เห็นมาตั้งขอนไม้เลยมาช่วงรากช่วงปลาย
ยกเว้นวันที่มาบอกหวยเห็นเป็นแขนผู้หญิง
เป็นแขน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย มีเสียงพูด ออกจาก ต้นไม้รากไม้ เป็นเสียงคนมีอายุประมาณสัก50-60
อืม
บอกนี่แม่ตะเคียนนะครับแม่ บอกแม่ฝากบอกให้นะเนี่ย คนที่วัดเนี่ยชอบเอาร่างทรงมากวนแม่ ไปบอกเขาหน่อยบอกอย่าทำเลยแม่ไม่ชอบ
อืม
นั่นครั้งที่หนึ่งผมก็ไปบอกเขาว่าทางกรรมการช่วยดูแลแม่หน่อยนะแม่เขาไม่ชอบร่างทรง
อืม
อย่าเอาคนมากวนเลยว่าแม่เขาไม่ให้โชคหรอก
อืมอืม
ให้โชคก็ไปขูดไปขอเขาแม่โดยตรงดีกว่าเขาจะให้เองโดยตรงใช่ไหมแล้วหลัง
จากเหตุการณ์นี้
จาก ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ที่ผมได้อัญเชิญแม่ตะเคียน นะครับก็ได้บทเรียนนะฮะที่ว่าสะสมให้ตัวเองว่ามีความเข้าใจอะไรบ้างนะครับ
อืม
สิ่งแรกที่ผมเข้าใจเลยเนี่ยคือหนึ่งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
มีจริงแน่นอน
ค่ะ
มีจริง
เพราะแม่ตะเคียนเนี่ย คือหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
สอง เรื่องของดวงวิญญาณ
อืม
ใช่ไหมฮะผมเลยเข้าใจว่า อ๋อต้นไม้เนี่ยต้นตะเคียนเนี่ย ถ้าอยู่เฉยๆเรียกต้นตะเคียนถ้ามีดวงจิตมาสิงสถิตอยู่เรียกว่าแม่ตะเคียน
อืม
อ๋อทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีองค์ประกอบของดวงวิญญาณ
ค่ะ
ดวงจิตวิญญาณ
อยู่ในสิ่งนั้นถึงจะมีก่อเกิดพลังใช่ครับ
การสื่อสาร
การสื่อสารก็คือหนึ่งก็คือ
ใช่ไหม
เข้าร่างคนมาพูด
อืม
สองการเข้าฝัน
เออ
ค่ะ
สามโทรจิตที่เราส่งเอง
อืม
แล้วก็ สี่คือร่างทรงนี่อย่าไปนับ ไม่แน่ไม่นอนอย่าไปเชื่อ
อืม
แล้วก็ห้าก็คือเรื่องฤกษ์ผานาทีในการอัญเชิญแม่ขึ้นมีความสำคัญมาก
ค่ะ
ไม่ว่าอย่างคนเกิดเนี่ยต้องดูฤกษ์เลย
อืม
แม่ขึ้นจากน้ำก็ต้องดูทุกอย่างต้องดูขึ้นอยู่กับฤกษ์หมดแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือเรื่องของพิธีกรรมทางพราหมณ์
ต้องทำให้ถูกต้อง
ทางการบวงสรวงต้องถูกต้องควรมีบายศรียังไงอะไรยังไง
ถูกต้อง
ให้ผมเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเกิดความกระจ่างมากพี่ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างจากคนงงไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย มาเข้าสำนักแม่ตะเคียนณวังยายฉิมแห่งนี้เนี่ยมาเรียนจบ
ฉะนั้นอธิบายได้
ได้ไปประกาศใบหนึ่งเลย
เป็นเหตุเป็นผลในทางศาสตร์นี้เลย
ใช่ใช่ ใช่แล้วผมมาก้าวกลับเข้าไปสู่ การสร้างครอบครัวพระนเรศวรเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจแล้วพี่เริ่มรู้แล้วจะทำอย่างไรต่อ
อ๋อ
เอาล่ะครับ จุดเชื่อมโยงกำลังค่อยๆ คลายปมออกมา จากคนที่ไม่มีความเชื่อ ไม่ประสีประสาในเรื่องเหล่านี้ คุณหนุ่มเริ่มคลำหาทิศทางถูก จึงกลับไปที่พิษณุโลก เพื่อดำเนินการสร้างพระพลาของครอบครัวองค์สมเด็จพระนเรศวรให้สำเร็จจนได้
แล้วเสร็จแล้ว